ในการทำคอนเทนต์เลย คอนเทนต์ผมอีกแล้วคอนเทนต์คลิปแรกของช่องผม คือวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ คอนเทนต์อะไรเนาะ เราเล่นนะ คอนเทนต์ถ้าเราจับปืนไหนได้ตั้งแต่ต้นเกมเราจะจับปืนประเภทเดียวกันสมมติจับ เอ อาร์ ได้ผมก็ได้ผมผมก็จะได้จับ เอ อาร์ ทั้งเกมให้ เอ็ม จี ก็ เอ็ม จี ทั้งเกมอย่างนี้นะ เรามาดูกันว่าเราจะมีเป็นแบบที่ไหน เป็นหนึ่งในสิบก่อนไหม เรามาหนึ่งสิบก่อนนะเอ้ยเหลือเก้าคนเองนะ ต้องจับปืนนะ นะนะนะ เรามาให้เรามือโคลั่นสองนะ นี่ขอให้เจอ เอ เอ็ม จี เถอะ คือ เอ เอ็ม จี ผมชอบใช้นะ ไอ้วอไอ้วอ ยังไม่เจอปืนนะยังไม่เจอปืน ยังไม่เจอปืนนะท่านผู้ชมนะ เอาเจอปืน คือคลิปนี้เราจะไม่นับปืนพกนะ เอาไว้ตามผู้เฉยๆนี้ท่านผู้ชม นี่เจอปืนอะไร แล้ว ผมมันยังปืนที่แบบปืนเราใช้ได้อะ นี่คือเรายังไม่เจอปืนเลยเรียบร้อยปืนแรกของเรา เอ อาร์ เอ ซี แปดสิบ เพราะฉะนั้นเราเราก็ต้องจับปืน เอ อาร์ ทั้งเกมนะฮะ ตามตามกฎของเรานะ เราก็ต้องมาจับปืน เอ อาร์ ทั้งเกมอีกแล้วเหรอ บอกดี เดี๋ยวดูกันว่าเหรียญเรามีเท่าไหร่ เรามีสองเราซื้อปืน เอ อาร์ ระยะใกล้ได้ไหม มันไม่มีปืน เอ อาร์ ระยะใกล้ๆอ่ะท่านผู้ชม เอาเป็น เอ พี กัน ขนาดเสร็จแล้วระยะใกล้ยังพอได้ใช่ไหม โอ้อินโฟ เจ้าไม้บอลอ่ะ คือเราต้องจับปืน เอ อาร์ ทั้งเกมนะฮะ คอนเทนต์นี้ไม่มีใครคิดนอกจากของผมแล้วเชื่อนี่ เขายังไม่เห็นช่องทำเลยนะ จับปืนเดียวทั้งเกมจับปืนประเภทเดียวกันทั้งเกมนะท่านผู้ชม ส่วนปืนพก พยายามกระสุนหมดเท่านั้นนะคือคนกาดยิงอยู่แล้วไง ตอนคลิปที่แล้วมันอธิบายยังไม่ค่อยได้นะสำหรับภาษาสอง คือมันรีบ เวลาไม่มีแล้วไง ผมก็ต้องไปทำอย่างอื่นต่อมันไม่มี เออแล้วจะมีอัปเดตใหม่นะคือแจก skin อินโฟ อินโฟฟรีอินโฟน่าจะเป็นอินโฟมังกรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ คือ ไม่มีใครกล้าผมว่า สาม ไอ้ยี่กูผิด ชี้หายแล้วทุกคน ไอ้ยี่ตีซะงั้นเลย นี่เราต้องการเออาร์นะต้องการกระสุนเออาร์ สามารถเราฟาร์มยังวะน่าจะฟาร์มแล้ว เฮ้ยลง เอ้า หาย นี่ไง คือผมจะเปลี่ยนเป็น Free Fire Max นะตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดนะ เติมนอกผมไม่ไม่ค่อยได้รีวิวเท่าไหร่หรอก ไปที่ก่อนดีไหม ว่าแล้ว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 ไปแล้ว ยู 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 พี แล้วจะ ยู พี จุกก่อนจุกก่อน จุกก่อนจังหวะนี้ เข้าใจนี้ไปเลยดีกว่า เอาเด้อ เฮ้ยตามพี่ทันวะนี่ เอ้า เอ้ย ตำนานใส่โจ๊กต้องมาครับจังหวะนี้ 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 ไม่มีใครกล้าจูเท่าผมหรอกมั้ง ตำนานใส่จูครับบอกเลย หรือเขาจะใกล้ก็ได้อยู่นะ ชอบใช้ในระยะใกล้ โปรเฟกเตอร์ one shot one kill ไม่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 ชอบไม่ชอบ one shot ไม่ชอบ one shot สองถึงสามช็อตก็พอครับผมอะ เราสามารถใช้บอลได้ใช้เหมือนได้ที่ เราไม่เก็บมาช่วยนะ ปืนที่เราเป็นจำพวกแบบ พวกปืนกล พวกปืนกลนะอันนี้ปืนผมมันไม่ใช่ประเภทปืนกล ปืนกล เอฟ เอฟ จี ปืนกลแบบพวก ใช้จับ เอ อาร์ ได้เท่านั้นนะคือตอนนี้นะ คือตอนแรกก็คิดคอนเทนต์ว่าจะเป็นจับจับแบบจับแค่ เอ อาร์ ไง คือมันมันเจอ เอ อาร์ ก่อนใช่ไม่ได้พี่ผมนะ ไม่ใช่ไม่ได้จริงๆนะ ยังไม่เจอคนเลยอ่ะอ๋อนั่นไงจำได้แล้วจำได้จำได้ จำได้อยู่จำได้อยู่จะเคยเจอคนนะ นี่ห้าเขาคิด นี่จะเกิดอะไรขึ้นแห่งนี้ เดี๋ยวๆตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมา เฮ้ยเป็นจะเนียน เหมือนเนียนแต่ไม่เนียนสักครั้ง วอเตอร์ ใครเจอบ้างได้แบบเนี้ยอยู่ดีๆก็หายไป เฮ้ยหรือว่าเรามีโปร เฮ้ยหรือว่าโปรท่านผู้ชม หรือว่าโปร เฮ้ยเลี้ยวเหลือแต่คนไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วเรา เราเจอกู โอ้สองร้อยกันนะท่านผู้ชม ตรงนี้ สวย เราจะโคบสีใส่กัน ฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวถ้าเราสอบสโคบก็สโคบสี แต่แค่นี้ก็เป็นสโคบสี ไม่ใช่ เออ เฮ้ย เป็นบั๊กอะไรนะผู้ชม อันนี้คือโมคูผมไม่ได้ใส่ผมไม่ได้ใส่ลายเพ้นท์มาเลยนะ ลายเพ้นท์ซ่อนก่อนคือคือผมไม่ได้ใส่นะ เพราะนี่คือความลับของทีมที่ไม่ได้บอกนะฮะ บางคนอาจจะรู้แล้วบางคนอาจจะยังไม่รู้ เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ย อ๋อเล่นไหนเหรอ ไม่ได้ใส่ครับผมก็เลย มันมันบังกล้องไงผมก็เลยแบบไม่เอากล้องออก เฮ้ยวงบีบแล้วเหรอ วิ่งฟาร์มจนเพลิน เฮ้ย เคสทาวยังอยู่ไอ้ช่วง อ๋อนาฬิกาเริ่มไปแล้วใช่ไหม ขอแค่อย่าเจอคนเป็นก็พอสำหรับผม ว่าตัวเซน อาโอปาโดเรโต ไม่วันได้แค่ยังมองบ้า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 อยู่ สีตัวนั้นกันกูแบบกูแค่ยังมอง เปิดในการเฟอร์ทูดี เปิดในการเฟอร์ทูดี เปิดได้หรือนาโนเฮสกา ที่วิ่งมาตั้งนานเจอ เชี่ย ขอเตรียมไหม แตก แตก เอ้าชิบหายสามคนสุดท้ายแล้วจังหวะนี้ สามคนสุดท้ายแล้ว บอกกันอยู่กดเตรียมไม่ดี มีไม่เก็บเสียงมีเก็บเสียงเก็บเสียง เก็บเสียง ใส่เข้าไป กระสุนผมผมผมคงไม่ได้ใช้มั้ง ห้าร้อยได้แบบเป็นไกล กำลังว่าจะมาเก็บตรงนั้นอยู่เลย แคนนอนไม่เราไม่ใช้นะ ไปไปตัวแถวๆเนี้ยผมว่าบีบมันมันต้องบีบแถวเนี้ย บางทีมันอาจจะบีบไปแถวลงสีก็ได้ผมว่านะ ไม่งั้นวงอาจจะอยู่กับเรา ช่วงนี้นะ คือมันก็จะเป็นผมว่าผมไปแคมป์ตรงนี้ก่อนดีกว่า ป้าข้างล่างพีกอะ ไปแคมป์บ้านข้างล่างพีกก่อนดีกว่า มันดูเข้าใจกว่าไหมไม่เอา อ่าตกใจตกใจ ตกใจ เฮ้ยสวยหมวกสีกอซ่า หมวกสีกอซ่ากอซ่าผมไม่ได้ใช้ ผมดูก่อนว่าหมวกหมวกหมวกมาจากไหน อยากได้ไอ้บอลใช่ไหมมีหกพัน ก็สมัยกินน้ำสามร้อยสองร้อยไป ขอกล่องหนึ่งกัน คือมันเยอะเกินไปไง เออ skill โมโคร่างสองขออธิบายอีกรอบนะฮะ คือคือขออธิบายรอบนี้สองรอบไหม คือ skill โมโคร่างสอง ถ้าใครแบบเป็นพวกสายสายแบบสายบวกสายดักอะไรพวกนี้นะ ถูกใจแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ผมว่านะ ถูกใจแน่นอน ผมว่าถูกใจแน่นอน ว่าถูกใจแน่นอนเห็นไหมเห็นไหมผมพูดถูก ไม่ไปเหยียบข้อบนเนินเลยผม นี่ผมพูดถูกใช่ไหมมันจะมากลางกลางวงอ่ะ ผมแต่ผมชอบตีกลางกลางวงไว้ก่อนไง คือมันจะส่งโดรนเข้าไปกลางวงเลยไหม ไม่ผม สี่เก้า สี่แปดสี่เจ็ดสี่สิบสี่สี่สิบสาม สี่สองสี่เอ็ดสี่ สามสิบเก้าสามสิบแปดสามสิบสี่ สามสิบห้าสามสิบ สามสิบสาม ห้าสองห้าสาม นี่มันเอาไม่อยู่ใช่ไหม ห้าสิบสี่ สิบสามสิบสองสิบเอ็ด ถ้าน้องพี่ๆหรือว่าใครก็ตามอยากอาจจะคิดว่าผมเติมผมคิดผิดนะผมไม่ได้เติมนะ อย่าว่าผมเติมแล้วไปฟ้องฟ้องตัวเองว่าทำไม่ไม่ ไม่ยอมรีวิว คือไปสายฟรี แล้วผมมีตังเติมเลยไหนเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเติมให้นะ เดี๋ยวผมเติมมารีวิวให้เลย แล้วผมมีตังก่อนนะฮะ ช่วงโควิดไม่ค่อยมีตังกันหรอกนะ ขนาดบ้านขายขาย ขายร้านขายของขายเครื่องซ่อมเอง ขายไม่มีใครซื้อเลย เฮ้ยจริงอ่ะ มันไปไม่มีคนเหรอ มันไม่มีคนเลยเหรอ เกินไป มีคนมานี่นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว นะครับผู้ชม นี่ทีนี้เราสามารถทำได้แล้วนะฮะ เราทำผ่านนะฮะโดยใช้ใช้ปืนเดียวทั้งเกมนะ ใช้ผ่านนะใช้ผ่านนะที่หนึ่งนะฮะ ใครแค่สองคิวนะ เก็บแค่สองคิว เฮ้ยได้อันนี้หมดเลยเหรอ สองร้อยสิบแปดขั้นนะ ต้องไปสองร้อยยี่สิบ เพราะว่าผมตอนนั้นผมเล่นตั้งแต่สองปีที่แล้วนะไอดีนี้ โอ้ไม่ต้องการเพียวไม่ต้องการเฟียนนะ คือเราไม่ใช่คนใจเกเรนะไม่เหมือน ที่เราเจอนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ